สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lost Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน 10,000 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดทางแล้วก็โค้ดกระเป๋ากันด้วยนะครับทั้งหมด4โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผม นะครับกดไลค์เลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครเลยนั่นเองก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอารุนี้เลยนะครับผมจำนวน 10 แพ็กเกจครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ครับ ไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกกระบอกเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ครับ ไม่เป็นท่าทางนะครับหรือว่าเป็นชื่อนะฮะหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกอย่างเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่บอกไปด้วยนะครับ4ข้อเท่านั้นเองนะครับห้ามพลาดเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะฮะว่า2เทมโค้ดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเริ่มวันที่ในส่วนของ skin ปืนดีกว่านะครับ skin ปืนครับผมเป็นส่วนของ AK นั่นเองนะครับเป็นในส่วนของ AK อันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของ The Flaming Dragon นะครับบวก damage 2อัตราการยิง1แล้วก็ลบ magazine 1นั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็น AK Unicorn นั่นเองนะครับเป็นในส่วน AK Unicorn อันนี้เนาะเป็น AK Unicorn Rake นะครับเป็น AK มังกรนะครับก็บวก damage เอ้ยไม่ใช่บวก damage ดิก็เป็นบวกอัตราการยิง2นะฮะบวกลบระยะ1แล้วก็บวก magazine 1นั่นเองนะฮะสำหรับอันนี้ก็เป็นUAK เป็น Dragon Lava นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับนะครับก็เป็น AK w เนาะนะครับโอเคนะแล้วก็ท่าทางนะครับก็เป็นใน2ท่าทางนั่งบัลลังก์อันนี้เลยนะครับนี่นะฮะท่าทางนั่งบัลลังก์นะครับนี่นะเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์ Free Fire World Cup เนาะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของท่าทางโปรยเงินนี่นะฮะโปรยเงินนะครับนี่นะฮะเอาไม่ใช่โปรยเงินดิเอานี่อันนี้มันโรยเกลือนะครับโอ้โหไหนโปรยเงินอยู่ไหนอะโปรยเงินหายทุกคนโปรยเงินหายครับนี่นะครับโปรยเงิน นะครับนี่เลยนะฮะอันนี้เป็นท่าทางโปรยเงินอันนี้เนาะนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคนะแล้วก็กระเป๋าสะพายนะครับกระเป๋าครับผมก็เป็นในส่วนของเป็นกระเป๋าพี่หลามใบนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นกระเป๋าพี่หลามนี่นะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นกระเป๋าคุณหมูใบนี้เลยเนาะนะครับนี่ฮะเป็นกระเป๋าคุณหมูสีชมพูนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเราเลยครับผม แล้วก็ทีเด็ดของเราเลยครับผม 10,000 เพชรครับสามารถเติมได้10 คนนั่นเองนะครับคนละ 1,000 เพชรนอนนี่เลยนะครับก็ คนละ 1,000 เพชรนะครับ10 คนก็ 10,000 เพชรตามที่พี่บอกไว้นะครับก็ถ้าใครอยากได้คนนี้นะครับก็รอดูคลิปนี้ให้จบไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอ ไปอัปเดตเกมก่อนกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะสำหรับเกมวันนี้นะฮะโอเคนะครับอย่างแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นในสองเป็นชุดอันนี้เลยนะครับเป็นชุด ไวโกอะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวดูกันไวโกไม่หยุดนะฮะอันนี้เลยนะครับเป็นตอนแรกชุดนี้นึกว่าเขาจะแจกฟรีไปแต่ไม่ฟรีครับผมนะตอนแรกไม่แจกนะตอนแรกนึกว่าจะแจกฟรีนะฮะสำหรับชุดนี้เฮ้ยแต่ก็ดีแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะมันก็สุ่มเหมือนแบบทางปกติเหมือนทั่วๆไปเนาะนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ พี่ขอเอาเป็นเก่าที่พื้นออกดีกว่าอย่างอื่นคือของนี้คือมีหมดแล้วเว้ยไม่รู้เขาจะเอามาทำไมนะเจมนะคือแบบมีหมดทุกอย่างแล้วคือลูกนี้แบบจะได้ไม่ต้องเติมนะเพราะเนี่ยเห็นไหมคือพี่จำได้พี่เติมไปเยอะมากนะกับของพวกเนี้ยนะฮะ นี่นะเห็นไหมบึ้ม ผมได้ของที่แบบมีอยู่แล้วอ่ะนะครับมันเลยไม่ต้องลุ้นนะครับฮึบ ฮึบฮึบโอ้โห เนี่ยดูดิ มันไม่ต้องลุ้นมันไม่ต้องอะไรเลยเอ้ยได้ชุดเหรอ เฮ้ยทุกคนได้ชุดว่ะเย็ดแค่เดี๋ยวเป็นเซตคิงอาคราวนั่นเองนะครับนี่นะฮะเอ้ยเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ชอบหน้า เฮ้ย เราหมดกันนิดเดียวเองนะครับเราหมดกันไม่เยอะนะครับคลิปนี้ดีแล้วดีแล้วจะได้ไม่ต้องได้2อันนี้นะมันจะได้ไม่ต้องเสียดายนะครับนะฮะคือมันเสียดายไว้ไอ้2อันนี้พี่บอกเลยดีแล้วก็เดี๋ยวเรามาส่งไอ้นี่สักอันนึง ที่เผลอไปดิ แล้วก็นะครับชุดไอ้นี่นะครับชุดผู้หญิงอันนี้นะฮะฮึบนี่นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มชุดอันนี้กันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ อันนี้พี่สุ่มไป92ครั้งแล้วเดี๋ยวกด6อุ้ยโอ้โห เกลือจัดนะฮะทุกคนครับ เกลือจัดเลยนะฮะอันนี้เกลือจัดเลยนะครับ โอ้โห อ่ะครั้งนี้ต้องได้แล้วแหละได้แล้วครั้งเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ครั้งหนึ่งฮะ ทีละครั้งดีกว่าครับทุกคนครับมีลุ้นมากกว่านะทีละครั้งนะฮะโอ้โห อ่ะอีกหนึ่งครั้งครับ อีกครั้งครับ โอ้โห มันไม่จบที่150แน่เลยนะครับทุกคนครับจบที่150แน่เลยนะครับผม อีก3ครั้งครับ อ่ะ อีกครับอีกครับบึ้มเขาให้นะฮะ เฮ้ยครั้งสุดท้ายครับ อือฮึ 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 เพื่ออะไรกันครับนะ Signing Executor นะครับนะ Signing Executor นะครับ แต่มันก็สวยแหละก็ชอบแหละชุดนี้นะแต่ว่ามันเกลือเกินไปมันก็ไม่ไหวนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นชุดอย่างอื่นอีกไหมไม่น่าจะมีนะชุดอย่างอื่นนะครับแล้วก็หน้ากิจกรรมนะครับตอนนี้ก็มีสองเป็นแค่กิจกรรมพวกนี้เนาะนะครับนี่นะเป็นโทเค็นวันแม่นี่ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็เป็น ฟีฟา Pro League season 3เนาะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ เหมือนที่พี่บอกนะครับเป็นใน2ชุดอันนี้นะเป็นชุด อาชิวาร่านะครับนี่นะน่าอ่านถูกเลยนะฮะ อาชิวาร่านะครับนี่นะครับอันนี้ก็พี่ก็เล่นให้ดูหมดแล้วเนาะนะครับอันนี้พี่ก็เล่นให้ดูหมดแล้วก็ดูกันได้นะครับสามารถไปดูกันได้เนาะนะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมอย่างอื่นคงไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับในวันนี้นะฮะก็อัปเดตมันแค่อย่างเดียวก็คือจะเป็นในสองไอ้นี่นะครับเป็นใน2ชุดอันนี้นะเดี๋ยวเรามาเปิดชุดนี้กันดีกว่านะครับเอานี่เป็นสัตว์เลี้ยง <laughs> หลอนหลอนหลอนนะฮะก็นี่เลยนะครับก็เป็นแพ็กเกจอันนี้เลยนะครับนี่นะฮะก็ไหนวะไหนนี่เลยนะเป็นกล่องอันนี้เนาะแล้วเป็นแพ็กเกจ King R Crown นั่นเองก็จะได้หน้านี้เนาะนี่นะฮะ เท่นะตลอดเท่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรากดเปิดเลยกันเลยดีกว่านะครับกดเปิดไปเลยครับนี่นะฮะแล้วก็กดใส่ไปเลยนะครับนี่แล้วก็เรามาดูหน้านี้ หล่อเท่นะฮะอันนี้มันคือเราจะใส่ไอ้นี่ไม่ได้เว้ยนี่นะฮะเราต้องใส่แว่นนะนะครับเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว เราต้องใส่แว่นนะครับทุกคนครับเราหาแว่นกันแว่น คือถ้าเราใส่แว่นคือมันจะเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยเอาเฮ้ย เอา เป็นไรเนี่ยนะครับหลอนไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้หลอนก็หลอนไปหมดแล้วนะครับนี่นะฮะเฮ้ยก็เฟี้ยวอยู่นะสำหรับชุดนี้นะพี่บอกเลยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนี่นะฮะ มันหล่อเท่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับถ้าคอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็กิจกรรม3ปีอันนี้เดี๋ยวพี่ขอกดเข้ามารับของก่อนดีกว่านะครับกดเข้ามารับของก่อนนะครับนี่นะฮะ ฮึบ ไม่ได้คูณ2เลยครับทุกคนครับนะครับมันไม่ได้คูณ2เลยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่โทเค็นนี้ไปนะครับโอ้โห ก็จะเต็มแล้วนะสำหรับโทเค็นสีฟ้าฮึบนะกด เพิ่มเขาให้อ๋อ ไม่ได้อะไรเลยครับทุกคนครับอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับกดอ้าวเฮ้ย1/22 ล้านเอาอันนี้พี่คนแรกเลยเนี่ยเมื่อกี้พี่คนแรกเลยนะที่ใส่โทเค็นอันนี้ ฮึบแล้วก็เอ้ยมีอะไรอีกอ๋อหมดแล้วนะครับก็อันนี้อันสุดท้ายก็ได้เป็น airboard อันนี้เนาะมาเนี่ยเคนชอลนะครับนี่เลยนะฮะ ก็โอเคอยู่นะสำหรับกิจกรรมใหม่อันนี้นะครับก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็ เธอทุกคนครับ อย่าลืมเอา item code ไปเติมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนครับผมจุ๊บครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนครับผมจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับผม